สวัสดีครับผมสายเลือดไฟต์เตอร์มวยไทยครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมา3 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เพชรยินดีครับ
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมแล้วมั่ง
ก็มีดีเซลเล็กแล้วก็พวกทัดอะไร
เพื่อนพี่เพื่อนในค่ายอยู่เนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
21ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
167ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
61ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอกับหนึ่งนะเคยต่อยกันหนึ่งไหม
เคยครับ
กี่ครั้งละ
สองครั้งครับ
เป็นไงบ้าง
ผัดแพ้ผัดชนะครับ
อ๋อแล้วเขามวยสไตล์
ไม่ บูดุดัน
วันนี้มาเจอไฟต์ที่สามเที่ยววันนี้เอาชนะนำเขาได้ไหม
ได้ครับ
ตอนนั้นต่อยกันอยู่เวทร้อยเท่าไหร่
122
วันนี้ต่อย126เลยเนาะ
ใช่
เมื่อเช้าสอบหนักยัง
ไม่ยอมสอบแล้ว
เป็นไงบ้าง
ก็มาเกินแบบ
มายืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้
100%ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พร้อมเอาชนะขึ้นนำคุมมากี่กิโลไฟต์นี้
ประมาณ4-5 โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
71 ครั้งครับ
คนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมนะครับคืนนี้เต็มที่แน่นอน
วันนี้ ขอโชคดีก่อนครับ